สวัสดีครับเด็กๆทุกคนสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยดินดีนะครับก่อนที่เราจะไปรู้จักดินชนิดต่างๆเรามาท่องคำคล้องจองกันก่อนนะครับให้เด็กๆท่องคำคล้องจองตามคุณครูนะครับ คำคล้องจอง ดินหินทราย ดินหินทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้าน บ้านเรือนอาศัย ทำถนนในโรงเรียน วัดทั่วไทย ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ย เด็กๆครับ ดินชนิดต่างๆที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูในวันนี้มี3อย่างด้วยกันนะครับดินชนิดแรกนะครับเป็นแบบนี้เลย นี่คือดินเหนียวนะครับดินเหนียวภาษาอังกฤษเรียกว่า clay นะครับดินเหนียวจะมีเนื้อดินที่ละเอียดนะครับ นี่ เป็นเนื้อดินที่ละเอียดนะครับมีความชุ่มชื้นมีความเหนียวนะครับเราสามารถนำดินเหนียวมาปั้น เป็นรูปร่างต่างๆได้นะครับ ดินเหนียวจะอุ้มน้ำได้ดีมากนะครับน้ำจะซึมผ่านได้ยากมากนะครับ เนี่ยถ้าเราปั้นแล้วเด็กๆลองทำดูนะครับเอาน้ำเทลงไปน้ำจะไม่สามารถซึมผ่านได้เลยนะครับ อันนี้คือดินเหนียวนะครับ clay ต่อไปดินชนิดต่อไป นี่นะครับ ดินชนิดนี้คือดินทรายครับดินทราย นี่ดินทรายก็บอกชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เป็นดินทรายส่วนประกอบในดินชนิดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทรายนะครับแล้วก็จะมีเนื้อดินเล็กน้อยนะครับ ดินชนิดนี้จะไม่อุ้มน้ำนะครับเวลาที่เราเทน้ำลงไปเนี่ยน้ำก็จะซึมผ่านออกหมดเลยนะครับไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับเพราะว่ามันไม่อุ้มน้ำความชื้นก็จะไม่มีนะครับ ดินทรายภาษาอังกฤษเรียกว่า sandy soil นะครับ sandy soil นี่คือดินทรายนะครับต่อไปดินชนิดที่3คือดินร่วนนะครับนี่ดูเนื้อดินนะครับ นี่จับให้ดูเลย เนื้อดินจะเป็นสีน้ำตาลเข้มออกสีดำนะครับ จะมีส่วนผสมของซากพืชซากสัตว์ในนี้นะครับนี่นะครับมีอาจจะมีเศษใบไม้แห้งเศษต้นไม้เศษแมลงนะครับอยู่ในดินชนิดนี้ ดินชนิดนี้จะเหมาะกับการเพาะปลูกนะครับเพราะว่าจะมีสารอาหารต่างๆอยู่ในดินนะครับทำให้นี่เลย ถ้าเรานำ ดินร่วนนะครับมาปลูกพืชต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับและดินร่วนเนี่ยก็ยังสามารถอุ้มน้ำไว้ได้นะครับและก็ระบายน้ำได้นะครับ ทำให้มีการระบายน้ำแล้วก็การอุ้มน้ำ ไว้ใน ดินชนิดนี้นะครับจึงเหมาะกับการนำไปปลูกพืชอย่างเช่นต้นไม้ปลูกผักต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น ดิน3ชนิดที่คุณครูนำมาให้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบริเวณรอบๆโรงเรียนของเรามีดินชนิดใดอยู่บ้างนะครับ สวัสดีครับเด็กๆตอนนี้นะครับครูต้นจะพาเด็กๆมาสำรวจดินที่อยู่รอบๆบริเวณโรงเรียนของเรานะครับเริ่มจากที่แรกเลยก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ สวนหย่อม บริเวณข้างๆกับเสาธงของเรานะครับดูซิว่าดินบริเวณนี้จะเป็นดินชนิดใดตามมาเลยครับ มาดู มาแล้ว ดินชนิดนี้นะครับมีสี ออกน้ำตาลเข้มๆนะครับเกือบจะสีดำดินชนิดนี้จะเป็น ดินร่วนนะครับเหมาะกับการปลูกต้นไม้นะครับ อ้าวตอนนี้นะครับ เด็กๆทายซิว่าครูต้นอยู่ไหน ครูต้นอยู่ที่ สนามเด็กเล่นนั่นเองนะครับสนามเด็กเล่นหรือว่า playground นะครับ playground นั่นเอง ดูซิว่าดินบริเวณ รอบๆสนามเด็กเล่นตรงเนี้ยจะเป็นดินชนิดใดตามมาเลยครับ ต้นจะขุดแล้วนะครับ โอ้ แข็งมากนะครับไม่มีน้ำเลยไม่มีความชุ่มชื้นเลยนะครับส่วนมากจะมีแต่ทรายกับดินนิดหน่อยนะครับดินชนิดนี้เรียกว่าดินทรายนะครับไม่เหมาะกับการปลูกพืชหรือว่าปลูกผักต่างๆนะครับเพราะว่าดินทรายไม่อุ้มน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับคือบริเวณ สวนผักของเรานั่นเองนะครับสวนผักสวนครัวที่ปลูกไว้บริเวณนี้นะครับตรงนี้มีต้นมะละกอนะครับหรือว่าพระพยาทรีกล้องขยับมาหน่อยครับ วันก่อนที่ครูต้นสอนทำอาหารไทยไปนะครับ ที่ให้เด็กๆดูตะไคร้นะครับลักษณะของต้นตะไคร้ก็เป็นแบบนี้นะครับมันเหมือนหญ้านะครับแต่ว่า มันจะมีกลิ่นหอมนะครับตรงนี้คือหัวของตะไคร้นะครับ แบบนี้คือต้นตะไคร้นะครับหรือว่าเลมอนกราสนะครับ ต่อไปมาดูทางนี้ ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของต้นกะเพรานะครับ เด็กๆชอบกินผัดกะเพราใช่ไหมครับ ลักษณะต้นกะเพรานี่เห็นไหมครับ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ต้นกะเพรานะครับ ใบกะเพราภาษาอังกฤษเรียกว่าเบซิลนะครับ เรามาดูดินบริเวณนี้กันว่าจะเป็นดินชนิดใดนะครับ โอ้ ดินบริเวณนี้ มีสีดำเลยนะครับ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆ ออกสีดำเลยนะครับ มีส่วนประกอบก็คือมีดิน มีทรายนิดหน่อย แล้วก็ เศษซากของพืชต่างๆนะครับ เศษใบไม้ ดินชนิดนี้คือดินร่วนนะครับ เหมาะแก่การนำไปปลูกพืชต่างๆ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้นะครับ เด็กๆลองไปสำรวจดูว่า ดินบ้านเด็กๆนั้นมีดินชนิดใดบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ การบ้านของครูต้นก็คือให้เด็กๆไปสำรวจดินบริเวณบ้านของตัวเอง ว่ามีดินชนิดใดบ้าง แล้วให้เด็กๆอัดเป็นคลิปวิดีโอให้คุณพ่อคุณแม่ส่งมาให้ครูต้นดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย